ผมจะระบายน้ำก่อนแล้วผมจะใช้สีเทาลง มันจะทำให้ขอบเนี่ยมันไม่คม เข้าใจไหมขอบมันจะไม่คม
อืม
แต่ว่าถ้าเราไม่ระบายน้ำก่อนแล้วเราลงไปเลยเนี่ย
เราไม่ได้ระบายน้ำก่อนใช่
อืม
มันจะขอบคมนะครับ
เราก็จะลืมกันทีละนิดทีละหน่อย ใช่เราลืมระบาย
ลืม
เพื่อความเรียน
อยู่บนนู้นเลยข้างบนเลย
ใช่เราระบายน้ำเราต้องรีบ
อ้าวค่ะ
แล้ว
สวย
เราลงแห้ง
สวยสวย โอ้สวยค่ะ สวย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
อืมเลือกยากนะเวลาอาจารย์ให้เลือก
นี่ก็ได้แล้วนี่ครับ เดี๋ยวผมไปตั้งให้
การเป็นไงต้องเราไม่ต้องไปแสดงตัว อันนี้คนเยอะหน่อยอาจจะต้องเบียดหน่อย ดูอีกตรงนี้ก็ได้